ถามว่าไม่เป็นหวัดนะคะฉีดสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกนะคะเนาะทุกวันได้ไหมจริงๆต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าไม่เป็นหวัดแต่ว่าคุณแม่ค่ะเป็นกังวลยกตัวอย่างเช่นนะตอนนี้ค่ะฝุ่นมลพิษมลภาวะควันเผาไหม้เขตก่อสร้างค่อนข้างเยอะและทีนี้เวลาที่คุณแม่ค่ะไปผจญหรือว่า baby ค่ะไปผจญกับสิ่งเหล่านี้นะคะเนาะมันก็จะมีนะคะเนาะสิ่งก่อภูมิแพ้ต่างๆนะคะหรือว่าฝุ่นควันต่างๆนะคะเนาะมันก็อาจจะเกาะนะคะอยู่ที่ขนพัดโบกนะคะหรือว่าในรูจมูกของลูกเราได้ถ้าไม่มีอาการแต่คุณแม่ค่ะไปผจญมลพิษมลภาวะเหล่านี้คุณแม่ก็สามารถที่จะใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะพ่นในระหว่างวันให้กับน้องหรือว่าตัวเองก็ได้แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ดูแลล้างโพรงจมูกนะคะให้กับลูกด้วยสเปรย์น้ำเกลือนะคะเนาะแบบนี้ก็สามารถทำได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่วันนั้นคือตัวเองอ่ะอยู่บ้านแล้วก็คือมั่นใจว่าที่บ้านอ่ะคือแบบมีเครื่องฟอกอากาศนู่นนี่นั่นดูแลทุกอย่างโอเคดีแล้วลูกก็อาการปกติดีถ้าวันไหนที่ทุกอย่าง perfect หมดเลยอันเนี้ยจะไม่ต้องใช้ก็ได้โอเคไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค่ะมีอาการหรือว่าตัวเองค่ะมีอาการเยอะตัวอย่างเช่นแบบคันตาคันจมูกคันในรูจมูกมากเป็นหวัดฟึดฟัดมากเลยการที่น้องอะค่ะหรือว่าคุณแม่เองค่ะมีอาการนะคะเนาะเป็นหวัดน้ำมูกไออย่างเงี้ยค่ะแล้วเราใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกนะคะก็จะช่วยบรรเทาอาการหวัดนะคะเนาะเพราะว่าน้ำเกลือเองจะช่วยทำให้น้ำมูกที่มันเหนียวอะค่ะคือมันเหลวขึ้นขับออกได้ง่ายมากขึ้นและถ้าสมมติว่าเราไออย่างเงี้ยค่ะการพ่นจมูกนะคะทำให้เยื่อบุโพรงจมูกมันมีความชุ่มชื่นก็จะช่วยบรรเทาอาการไอได้อ่าโอเคไหมคะเนาะตอบคำถามคุณแม่ไหมเอ่ย
สนับสนุนโดย Tinynose นะคะ เมื่อลูกเป็นหวัดน้ำมูกครืดคราดต้องนึกถึงสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็ก Tinynose นะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะของ Tinynose ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Tinynose นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กและทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose นะคะ สามารถซื้อได้ที่ Showcase หน้าช่อง TikTok ของแม่โบนะคะ